สวัสดีครับท่านผู้ชม นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ หรือแม้กระทั่งนักโหราศาสตร์ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือสึนามิ มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่จะเกิดขึ้นได้ เช่น แผ่นดินไหวใต้ท้องทะเล หรือแม้กระทั่งภูเขาไฟระเบิด แต่ท่านผู้ชมไม่ควรประมาทนะครับ เปิดตาวันนี้ผมจะพาไปรู้จักวิธีเอาตัวรอดจากภัยพิบัติทางทะเล ว่าจะเอาตัวรอดกันอย่างไร ตามผมไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้อยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง จังหวัดกระบี่ จะมาแนะนำวิธีการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติทางทะเล และการเตือนภัยมีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดภัยสึนามิจะมีปรากฏการณ์อะไรบ้าง ที่เราจะสังเกตได้จะเป็นแบบไหนครับ
จริงๆแล้วนะครับ สถานที่แห่งนี้ ของตำบลเรานะครับโดยหาดอ่าวพระนางนะครับก็เคยเกิดสึนามินะครับหลังจากนั้นเรามีการเตรียมความพร้อมนะครับมี เสาส่งสัญญาณเตือนภัย นะครับซึ่งเตือนภัยให้กับนักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมชายหาด นะครับแห่งนี้นะครับซึ่งเราได้รับงบประมาณจากส่วนกลางมาตั้งหอเตือนภัยในตำบลของเรามี8จุด นะครับโดยเฉพาะอ่าวนางมี1จุด นะครับและจะเตือนก่อนนะครับ แล้วเราก็มีการฝึกซ้อม แผนหนีภัยนะครับทุกเดือนสิงหาของทุกปี นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับและก็แนะนำวิธีการต่างๆมีการอบรม นะครับแต่หลังจากถ้าหากมีการเกิดสึนามินะครับจะมีการเตือนก่อน1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเพื่อเตรียมความพร้อม โดยอพยพ หนีขึ้นไปสู่ที่สูง นะครับโดยเรามีป้ายบอก นะครับว่าหนีไปสู่ที่สูงนะครับ
คนหูดีได้ยินเสียงการเตือนภัยสามารถหนีได้ง่าย แต่ถ้าเป็นคนหูหนวกไม่ได้ยินเสียงเตือนภัยจะทำอย่างไรครับ
สำหรับคนหูหนวกนะครับเราเองนะครับอยากจะให้คนหูหนวกสังเกตดู น้ำทะเลนะครับมันจะลด ลงต่ำมากนะครับแล้วก็สังเกตผู้คนหน้าชายหาดจะตื่นตัวจะวิ่งพลุกพล่านนะครับเราเองในฐานะคนหูหนวกเราก็ต้องวิ่งสู่ที่สูง นะครับขึ้นไปสู่ที่สูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ฝ่าย ป้องกันพลเรือนของอบต.จะคอยมาไล่บอกว่าให้ขึ้นสู่ที่สูงมันเกิดภัยพิบัติขึ้นแล้วนะครับนี่คือเป็นการเตรียมเบื้องต้นให้ผู้ประกอบการทั้ง พี่น้องที่ไม่ใช่หูหนวก และหูหนวกก็ได้เอาตัวรอดได้นะครับ
เข้าใจแล้วครับ ผมอยากให้ท่านพาไปดูสถานที่ที่ติดตั้งป้ายเตือนภัยอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ได้ครับจะเป็นป้ายบอกเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ป้ายที่เห็นอยู่นี้เป็นป้ายเตือนภัยสึนามิใช่ไหมครับ
ครับ นี่คือป้ายสัญญาณเตือนภัยสึนามิเมื่อเกิดคลื่นยักษ์ เราก็จะหนีจากจุดนี้ไปถึง300 เมตรจะมีจุดรวมพล ครับ300 เมตรจะมีจุดรวมพลอยู่นะครับโดยโรงเรียนก็ดีมัสยิดก็ดีซึ่งจุผู้คนที่หนีภัยไปอยู่ที่นั่นได้อย่างปลอดภัยครับ
ถ้าเราหนีภัยพิบัติสิ่งของต่างๆเราต้องเอาไปด้วยไหมครับ
ไม่แนะนำให้แบกไปด้วยนะครับอยากให้ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วเอาตัวรอดก่อนนะครับ เอาชีวิตสำคัญกว่า
เข้าใจแล้วครับ ด้านหลังผมเป็นมัสยิดคือจุดรวมพลเมื่อเกิดภัยสึนามิครับ เมื่อเกิดภัยสึนามิสิ่งของเครื่องใช้ที่สำคัญต้องพร้อม ไม่แน่อาจจะมีข่าวลือหรือข่าวที่บิดเบือนอย่าไปเชื่อนะครับ ต้องระวังและเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ถ้าท่านผู้ชมที่ไปเที่ยวทะเลหรือตามเกาะแก่งต่างๆต้องรู้ระดับน้ำทะเลว่าลดลงผิดปกติหรือไม่ หรือความผิดปกติที่ดูแปลกตาต้องสังเกตดูให้ดี สำหรับท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวเตือนภัย หรือคำแนะนำติชม สามารถส่งมาได้ที่ SMS หรือทาง Facebook Thai Dev TV สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
หลากหลายเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นในสังคมของเราที่ทางรายการสถานีประชาชนเรานำเสนอนะคะเพื่อที่จะช่วยกันลดปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะฉะนั้นท่านผู้ชมคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนแจ้งเข้ามาได้ค่ะและพวกเรามาช่วยกันนะคะที่จะลดปัญหาในสังคมวันนี้ทีมงานทุกๆคนนะคะแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ